นำมาด้วยคุณประสิทธิ์แนวหลาน คุณประเสริฐใช่ไหมคะ
คุณเวียนโซฟานะครับน่าจะมาจากประเทศกัมพูชานะฮะ
คุณนิติพงศ์ คุณวิกรม
คุณกบปาเตียนะฮะคุณพิษณุชันเหลือนะฮะ
คุณพัชรีพรเที่ยงโย
คุณปรียนุชม่วงมณีนะฮะ
คุณฤทธิพงษ์เชื้อประดิษฐ์
คุณสมหวังเชื้อประดิษฐ์
คุณนิสา คุณ อิสยศ
คุณนฤมลวันประภา
และคุณหัตถยา
และนี่คือผู้ประสบความสำเร็จนะครับที่สามารถ
ยังไม่พอเดี๋ยวซ้อนแถวสองเลยค่ะ
สร้างรายได้ passive 6 หลักต่อเดือนนะครับ
นอกจากรายได้ที่6หลักต่อเดือนแล้วคุณก็